โอเค test ก่อนส่งอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ตู้ขายผ้าอนามัยหยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้รับทุกแบบเหรียญมีจอแสดงผล แล้วก็มีตัวปุ่มกดด้วยนะครับอ่าหยอดเหรียญครบ สิบ บาท ตัวนี้ลูกค้ากำหนดมาราคา สิบ บาทนะครับอ่าหยอดครบ สิบ บาท ไฟที่ปุ่มจะติดกดอ่าอ่ากดปุ่มก่อนแล้วถึงจะจ่ายสินค้านะครับ รับทุกแบบเหรียญมีจอแสดงผลนะครับอ่าแล้วก็หยอดไปเลย ปึ๊บเครดิตจะวิ่งขึ้นไปเป็นเครดิต ห้า บาทนะครับอ่าลองกดปุ่ม กดไม่ได้นะครับ ต้องครบครบก่อนเท่านั้น ครบอ่าเหรียญอะไรก็ได้นะครับ หยอดผสมได้หมด ขอแค่ครบตามมูลค่าที่กำหนดก็คือ สิบ บาทนะครับอ่าผมหยอด เก้า บาท ผมกดปุ่ม ไม่ออกนะครับ ต้องกดอีกอันหนึ่งเอ่อต้องหยอดอีกอันหนึ่งนะครับ ปึ๊บครบ สิบ บาทไฟที่ปุ่มจะติดทันทีนะครับ เครดิต สิบ บาท หลังจากนั้นบรรทัดที่ สอง จะขึ้นว่า Please Bottle นะครับ ให้อ่ากดปุ่มกดปุ่มนะครับอ่าแล้วก็กดไปแล้วก็รอรับสินค้านะครับอ่าสินค้าตกก็มีเสียงสัญญาณเรื่อยๆนะครับ หยอดเหรียญก็จะมีเสียงติ๊ดๆจ่ายสินค้าเสร็จมีเสียงสามติ๊ดหน้าจอก็จะแสดงการทำงานไปเรื่อยๆนะครับอ่าเราหยอดไปแล้วสิบ บาทได้ผ้าอนามัยมาหนึ่งชิ้นนะครับ แค่นั้นจบการทำงานเหรียญสิบทีเดียวเลยก็ได้นะครับ ปึ๊บเหรียญสิบเราก็จะกดได้เลยนะครับ ตัวนี้หยอด ยี่สิบ บาท สามสิบ บาทก็ได้นะครับ อ่าเขาจะคำนวณเองจะจะคำนวณราคาออกมาเองนะครับ ยี่สิบ บาทก็จะได้ สอง ชิ้นอ่าอ่าเดี๋ยวลองหยอดเลยหยอดให้ดูเลย ปึ๊บอ่า อันนี้สิบ บาทอะผมกดได้แน่ๆหนึ่งชิ้นนะครับอ่าผมหยอดตามไป อ่าผมหยอดไป ยี่สิบ แบบเนี้ยผมก็จะได้ สอง ชิ้น แต่ สิบแปด สิบเก้า ไม่ได้นะครับ จะได้แค่ชิ้นเดียว ต้องอ่าเขียนบอกด้วยนะครับว่าอ่าหยอดราคาให้ครบตามที่อ่าตามที่กำหนด เพราะว่าตัวนี้ไม่มีระบบทอนนะครับ ปึ๊บอ่า เครดิตก็จะเหลืออีก สิบ บาท เมื่อกี้ผมหยอดไป ยี่สิบ ผมได้มาแล้ว หนึ่ง ชิ้นนะครับ ต้องหยิบของออกก่อนนะครับ ถ้าของยังอยู่ข้างในแล้วเราไปกดปุ่ม เราจะได้แค่ชิ้นเดียวนะครับ เพราะมันมีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์มันจะตรวจจับได้ว่ามีของ อ่าถ้าหยอดหลายชิ้นนะครับ อยากได้หลายชิ้น เอาของที่อ่ามันตกออกมาเนี่ย เอามาก่อน เอาออกมาก่อนแล้วถึงกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ปึ๊บ อ่า ของก็จะหล่นมาตามช่องของรับของตรงนี้ ของตรงเนี้ยมันจะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับ เซ็นเซอร์ตรวจจับสินค้าว่าสินค้าตกหรือยังนะครับ ตอนแรกการทำงานก็คือรอรับค่าเหรียญจากเครื่องรับเหรียญนะครับ เมื่อครบตามค่าที่กำหนดก็แสดงขึ้นจอไป พอครบกำหนดปุ๊บก็ ไฟที่ปุ่มติดสามารถกดปุ่มได้เลยนะครับ กดปุ่มปุ๊บมอเตอร์ก็จะทำงาน ตัวนี้ทำงานนะครับผลักดันของตามช่องเกลียวมา แล้วก็จนกว่าจะมีของมาตกที่ตัวหน้าเซ็นเซอร์นะครับ มอเตอร์ก็จะหยุดไปแล้วก็บอกการทำงานว่าอ่าให้ขายของเรียบร้อยแล้วนะ ก็รอรับเหรียญเหมือนเดิมนะครับ ถ้ายังไม่หยอดเหรียญกดไปก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ มันจะรอต้องอ่านค่าเหรียญก่อนเท่านั้นนะครับ หยอดเหรียญกดปุ่มแค่นั้นเลยนะครับ หยอดเหรียญให้ครบแล้วก็กดปุ่ม นี่คือการวิธีใช้เนาะ อ่ะถ้าหยอดไม่ครบมันก็จะกดไม่ได้นะครับ กดไม่ได้ต้องครบเท่านั้น โอเค ใส่ได้ประมาณสิบกว่าชิ้นนะครับ ตัวนี้ ติด อ่าต่อเมื่อกี้มันติดหัวน็อตนิดนึงนะครับอ่ะแก้ให้เรียบร้อย อ่าตัวเนี้ยที่ผมใช้อ่ะมันจะเป็นผ้าอนามัยที่น่าจะเบอร์ใหญ่สุดนะครับ พอเบอร์ใหญ่ปุ๊บจะต้องทำการเก็บขอบนิดนึงนะครับอ่าเก็บขอบนิดนึงเพราะว่าสินค้ามันเกินสิบที่จริงมันใส่ได้แค่สิบคูณสิบนะครับอ่าแต่ตัวเนี้ยมันใหญ่แต่ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แล้วก็พับขอบปุ๊บให้มันเล็กหน่อยแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ อันนี้ผมพับไว้ครึ่งเดียว อันนี้คือใหญ่สุดนะครับ แต่ถ้าตัวเล็กสุดตัวตัวกลางหรือตัว อ่าที่มันเล็กกว่านี้นะครับ ก็สามารถใส่ได้เลยไม่ต้องจำเป็นต้องพับขอบ ถ้าสินค้ามันแน่นเกินนะครับ ก็พับนิดนึงก็จะจ่ายได้ดีขึ้นนะครับ ตัวแมสหรือเป็นสินค้าที่เป็นแผ่นๆบางๆ แบบนี้ขนาดไม่เกินสิบคูณสิบนะครับ สามารถใส่ได้หมดเลย ไม่ต้องเป็นผ้าอนามัยก็ได้นะครับ อลองอีกทีหนึ่งลองอีกทีหนึ่ง อ่าโอเค จ่ายได้เรียบร้อยนะครับผมพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้โปรเจกต์ผ้าอนามัยอ่าตู้ขายผ้าอนามัยหยอดเหรียญนะครับ รับทุกแบบเหรียญมีจอแสดงผลมีปุ่มกดนะครับกลไกจากแบบเกลียวตัวตู้เป็นตู้เหล็กนะครับ มีกุญแจเปิดปิดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่าล็อกแน่นนะครับ เราก็ดึงกุญแจออกแค่นั้นเองเสียบไฟที่ช่องด้านข้างนะครับอ่ามีแจ็ค ดี ซี เสียบไฟช่องด้านข้างปุ๊บอะแดปเตอร์เสียบปลั๊กไฟบ้านเอามาเข้าตู้นะครับแจ็คอ่าตัวอะแดปเตอร์ผมก็มีไปให้นะครับห้ามใช้อะแดปเตอร์ตัวอื่นเดี๋ยวไฟจะมั่วกันนะครับโอเคพร้อมส่งนะครับตัวนี้สนใจติดต่อทักเพจมาได้ครับ